ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้คู่อยู่ช่อง RavagerCH Channel วันนี้คู่อยู่เกม Genshin Impact อีกครั้งครับโอเคคลิปนี้เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องของคาซึฮะหรือเนื้อเรื่องบทที่สองกันต่อนะครับที่จริงเนื้อเรื่องของการวิ่งควรจะจบไปนานแล้วแต่ จำได้ไหมครับครั้งที่แล้วคลิปเออเนื้อเรื่องคาซึฮะตอนช่วงสุดท้ายนะฮะ ที่ผมเล่นต่อไม่ได้เพราะมันติดเนื้อเรื่องการวี่แล้วพอเล่นเนื้อเรื่องการวี่ไปปุ๊บอ่าเนื้อเรื่องคาซึฮะปลด แล้วพอเราเล่นเนื้อเรื่องการวี่จบปุ๊บแม่งก็เสือกติดเนื้อเรื่องคาซึฮะอีกอ่าจบ โอเคเราไปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพกลับไปยังเวทีการประลองที่กูยุนสโตนฟอเรสต์คู่ต่อสู้ของคุณในรอบสุดท้ายไม่ปรากฏตัวสักทีและรางวัลในการประลองครั้งนี้อย่าง vision ที่ไร้ผู้ครอบครองก็ได้ถูกขโมยไปดูเหมือนคาซึฮะจะพบเบาะแสบางอย่างและได้ตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปกับคุณเพื่อนำ vision กลับมาซึ่งผมเดาว่าคลิปนี้น่าจะไม่นานนะฮะ เพราะว่ามันโดนตัดจากครั้งที่แล้วนะครับ โอเคเราก็ไปกันต่อนะถ้าสมมติเราไม่ติดเนื้อเรื่องการบี้ครั้งที่แล้วนะฮะป่านนี้เราก็คงเล่นเนื้อเรื่องนี้จบไปแล้วนะฮะ หลังจากที่เราไปตบโจรได้สำเร็จนะฮะเราก็กลับมาที่งานประลอง โอเคครับคาซึฮะกับคาซึฮะเจอกัน ฮะแน่มองกันได้ ใครอยากเซลฟี่ก็กดเซลฟี่ไปนะครับ ผมไม่ห้ามโอเค
あれ、
ฮะกัปตันเตยเปยโตไม่อยู่หรอ
北斗はいないのか？まさか
หรือจะหรือจะกลับไปที่เรือแล้ว
船に乗って
北斗姉様なら
นายหญิงน่ะเหรอนายท่านถูกนิงกวงเรียกตัวไปนะ
陽光さんに呼ばれていきました。
ฮันแน่
今回の南十字舞踏会の規模が
ดูเหมือนว่าขนาดของการประลอง
報告していたものより何倍も大きく、
แข่งกองเรือคลักครั้งนี้จะเกินจากที่แจ้งไปหลายเท่าท่านเลยปล่อยผ่านไปไม่ได้
見て見ぬふりできなかったようです。北斗姉様は
ในขณะที่มุ่งหน้าไปยังหลี่เย่นายหญิงต่อว่าท่านนิงกวงว่าเป็นตัวหมดตัวหมดสนุกไปด้วยพลางๆนะ
つまらない女だと愚痴をこぼしながらリエ港へと戻りました。
<laughs> ก่อนหน้านี้นายหญิงกับนายท่านนิงกวง
姉君と教皇殿のいざこざはいつものことでござるな。
ก็มีเรื่องขัดแย้งกันมากมายหลายเรื่องเลยซึ่งถือเป็นเรื่องปกตินะนะ
ただ、
แต่ว่านายหญิงเสียใจที่สุดที่ไม่ได้เห็นผู้ชนะ
北斗姉様は優勝者の誕生を見られなかったことをとても残念がっていました。
ก่อนที่จะไปก่อนที่จะ ไปเธอเอาแต่บ่นเรื่องนี้ไม่หยุดเลยล่ะ
リーウェ港に戻られる前。
実は神の目を盗んだのは
จริงๆแล้วคนที่ขโมย vision ไปก็คือคู่ต่อสู้ในรอบชิง
この大英雄が本来決勝戦で戦う相手だった。勝算がないと悟り、
ของฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้นั่นนะ พอคิดว่าตัวเองไม่มีทางชนะเอาชนะได้ก็เลยคิดจะขโมยของรางวัลแหละนะ
賞品を盗むという邪念がしからば、
แบบนี้ผลการแข่งขันของกองการประลองแห่งกองเรือคลัสก็น่าจะสิ้นสุดลงแล้วสินะ
この南十字舞踏会の結果もおのずと決まったも同然。
そ、
ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้เองเหรอ
そうだったのですか？では、
งั้นคน
規則にのっとり、
คนนี้ก็คือผู้ที่ถูกตัดสินไปตามกติกาและผู้ชนะก็คือคุณฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่นั่นเอง
対戦相手は資格を失いましたので、優勝者は大英雄様となります。
こんな優勝の仕方、
การคว้าแชมป์ด้วยวิธีนี้มันออกจะแปลกอยู่เหมือนกันนะนะ
思っても。
いえいえ、
ไม่ไม่
私は
นี่สิถึงเรียกว่าสิ่งที่คู่ควร
命じつかまわしたからと思います。今、
ตอนนี้ฉันจะขอมอบเหรียญแชมป์ที่เตรียมไว้ให้กับคุณนะ
特別に用意した優勝杯をお渡ししますね。
งั้นไปอินาซึมะได้แล้วสินะ
そうであろうな。
ใช่แล้ว ถึงแม้ตอนนี้นายหญิงจะไม่อยู่แต่ฉันจะบอกเธอให้เอง
姉君は今いないが、後で伝えておくでござる。
นายหญิงเป็นคนที่พูดแล้วคำไหนคำนั้นแน่นอน
姉君は決して約束を。
แต่เส้นทางไปอินาซึมะค่อนข้างที่จะไปได้ยากมาก
稲妻へと続く回路は厳しく、
เพราะลมเพราะมีลมพายุ
雷雨が絶えず降り注ぐ。
ที่มีลมพายุตลอดทาง
果てしなく続く嵐は、
จริงๆแล้วลมพายุที่ไม่หยุดไม่หย่อนนี้
ライデン将軍が国を封鎖しようとする意志の表れであろう。
ก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงเจตนารมณ์ที่ ปิดประเทศของโชกุนไรเดนไว้อย่างหนึ่งแล้วนะ
意志で
เจตนาที่ไม่ที่สามารถเปลี่ยนได้แม้กระทั่งสภาพอากาศเลยเหรอเนี่ย
リーユへのモラクスが元装で古雲閣を作ったように、
อย่าลืมแล้วว่า นั่นเป็นถึงหนึ่งในเจ็ดผู้ทรงอำนาจของโลกเชียวนะ
ライデン将軍もまた属性の七疾星、
ถ้ามอแล็กสามารถเอากูยุนสโตนฟอเรสขึ้นมาได้ด้วยหอกหิน
永遠の嵐を呼ぶことができる。
ก็ไม่แปลกที่จะอะไรไม่แปลกอะไรที่โชกุนไรเดนจะสามารถเรียกพายุออกมาได้ตลอด
驚くことではないでござるよ。とにかく、
สรุปก็คือถ้าต้องการเดินทางไปอินาซึมะแล้วก็เรืออัลเคอร์
市長聖号が稲妻に向けて出航するまでは時間がかかる。
คงต้องใช้เวลาอีกหน่อยถ้าเตรียมพร้อมเมื่อไหร่ฉันจะบอกให้พวกเธอรู้ทันทีที
準備ができたらお主らに伝えよう。この機に拙者もこの地を歩き回ってみたいでござる。
ระหว่างนี้ฉันจะเดินทางไปตามที่ต่างๆในหลีเย่อันแสนกว้างใหญ่นี้
リーユへの広大な大地に、
เพื่อดูว่าพอมีโอกาสปลุกวิชั่นได้บ้างไหม
神、
きっとうまく
ฉันเชื่อว่าเราทำได้แน่นอน
感謝する。
ขอบคุณนะ หวังว่าเราต่างจะค้นพบความหมายของการเดินทางนะ
お互いの旅に意味を見出せることを最後に
ฉันยังมีคำเตือนอีกข้อหนึ่งที่อยากจะบอก
一つ忠告を。
พายุฝนข้างหน้านั้น อาจจะเป็นการเตือนอาจจะเป็นการเดินทางส่วนที่ยากที่สุดของพวกเธอก็เป็นได้
無人の嵐の先に待ち受けているのは、お主らにとって。
ไม่ใช่วันนี้จบแล้วของ ผมไม่อยากให้เนื้อเรื่องของการวิ่งตันต่อเฮ้ยเออ น่ะกูว่าแล้วจบใช่ไหม อ่าจบนะครับ โอ้โห เป็นไง กี่นาทีวะเนี่ย ถึงนาทีไหมวะ โอเค ก่อนเราจบกันเราต้องมีอะไรที่ทำให้เรา ไม่จบนะฮะ โอเค เรื่องของการวิ่งอยู่อีกพันเมตร what the fuck แล้วมันติดยังไงวะ โอเค ของที่เราได้มาเมื่อกี้คืออะไรเอ่ย เราต้องอ่านก่อนครับ เป็นธรรมเนียม ตึ๊ง เหรียญรางวัลชนะเลิศของกองการประลองแห่งกองเรือคลักซ์ เหรียญรางวัลที่ได้รับจากจากผู้จัดการประลองแห่งกองเรือคลักซ์ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ในการต่อสู้นี้ แต่เมื่อเทียบกับการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้ว บางทีเรื่องราวเกี่ยวกับ vision และอุดมคติ ก็คุ้มค่าที่จะจดจำมากกว่าแล้วนะ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวผมจบคลิปนี้แล้วผมไปเล่นในเรื่องการบี้ต่อเลยแล้วกัน มันจะได้ไม่ค้างคานะ จะได้เนื้อเรื่องของฮูเต่าตัวเดียวนะที่ยังปลดอยู่ โอเค นะเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัดไปที่นี้ก่อน เดี๋ยวผมไปอัดคลิปในเรื่องของการบี้ต่อ โอเค ไป